น้องสามเณรด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ผมจะมาโต้วาทีกันเรื่อง ตำความรู้ในตำราหรือจะสู้อินเทอร์เน็ต ผมเป็นฝ่ายเสนอผมจะขอนำเสนอเรื่องอินเทอร์เน็ต ข้อดีของอินเทอร์เน็ตนั้นมีมากมาย เช่น หนึ่ง การประหยัดค่าใช้จ่าย เช่น เราสามารถจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตได้เดือนหนึ่งสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ตำราเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งเป็นร้อยร้อยบาท เราต้องซื้อหลายเล่มเพื่อให้อ่านครบรายวิชานั้นๆ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเราค้นหาไปเมื่อไหร่ เราก็เจอความรู้ในรายวิชาอื่นๆ เช่นเราอ่านวิชาสังคมจบ เราอยากจะอ่านวิชาวิทย์ต่อ เราก็อ่านต่อได้เลย ค้นหาต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตำรานั้น เราต้องหาซื้อเล่มใหม่ หาซื้ออันใหม่มาเพื่ออ่าน แล้วก็เสียเงินอีกมากมาย ส่วนข้อที่สอง ความว่องไว เมื่อเราค้นหาเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ เราจะเจอความรู้ที่เราต้องการค้นหาทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตำรา ถ้าเกิดเราไม่มีตำราอยู่แล้ว เราก็ต้องหาเวลาออกไปซื้อมาอีก ซึ่งไม่สะดวกต่อความว่องไว ข้อที่สามคือความสะดวกครับ อินเทอร์เน็ตสามารถใช้ในสมาร์ทโฟนได้ และสมาร์ทโฟนสามารถติดตัวเราไปได้ทุกที่ แต่ว่าตำรามันเล่มใหญ่คงไม่มีใครถือไปที่ไหนได้ เมื่อเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็สามารถเปิดสมาร์ทโฟนและเลื่อนดูได้เลย ข้อที่สี่ครับ ถ้าเกิดว่าสมุดขาดหรือตกน้ำลงไป เราก็เราก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ถ้าเกิดหนังสือขาด ความรู้ก็จะไม่ครบ แต่ว่าสมาร์ทโฟนไม่สามารถขาดได้นะครับ ผมพูดจริงไหม
เอาละครับใจเต้นคึกคักคึกคักกันแล้ว
สวัสดีครับ ในฐานะที่ผมเป็นฝ่ายค้าน ฉะนั้นสำหรับผมแล้วตำราดีกว่า เพราะว่าตำราสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย แต่ว่าสมาร์ทโฟนนั้น คนผู้สูงอายุอาจจะใช้ไม่เป็น และตำราสามารถดูได้ว่าข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่ โดยด้วยการดูว่าข้อมูลนั้น มีคนเห็นด้วยมากน้อยเพียงใด สามารถดูได้จากจำนวนครั้งที่พิมพ์ของหนังสือเล่มนี้ และเผยแพร่ออกไปของหนังสือเล่มนั้นๆ ตำรานั้นสามารถอ่านซ้ำได้เรื่อยๆ สามารถเขียนเพิ่มเติมได้อีก และส่งให้รุ่นต่อๆไปได้อ่านต่อซ้ำอีกได้
เอาละครับ เตรียมพร้อมนะโอ้หักคอเลยหักคอเลย พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่านิมนต์ครับ
เรื่องที่ว่าตำราสามารถหยิบมาอ่านเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เรื่องนี้อินเทอร์เน็ตก็สามารถทำได้ เช่นว่าเราจำชื่อเว็บไว้ แล้วเราก็พิมพ์เข้ามาค้นหาใหม่ เราก็สามารถจะดูรายวิชานั้นๆที่เราสามารถดูได้ ส่วนเรื่องสมาร์ทโฟนที่ว่าอินเทอร์เน็ตจะหมดนะครับ ก็ใช้เป็นรายเดือนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าอินเทอร์เน็ตจะล่ม อินเทอร์เน็ตอะไร มันก็ไม่น่าจะมีแค่อินเทอร์เน็ตจากโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตจากคอมนะครับ มันก็น่าจะมีเราเตอร์ Wi-Fi หรืออย่างอื่นเข้ามาด้วย ไม่ใช่ว่าอินเทอร์เน็ตจะมีอยู่ทางเดียวคือทางสมาร์ทโฟน ถ้ามีอยู่ทางสมาร์ทโฟนทางเดียวผมว่าโลกนี้คงเออยังไงยังไงอยู่นะครับ
สำหรับฝ่ายค้านนะรอบสุดท้ายแล้วนะครับตีให้แตกนะครับ
แล้วถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้หรือว่าใช้ไม่เป็น ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ต ไม่รู้จักเราเตอร์ ไม่รู้จัก Wi-Fi จะใช้ยังไงอ่ะ
จะดีขนาดมานั่งอ่านตำรา
เอ้าก็ใช่ไงตำรานั้นสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย และสามารถพกพาไปอ่านที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ สมาร์ทโฟนก็อ่านในน้ำไม่ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
แล้วถ้าหากว่าสมาร์ทโฟนเสีย จะทำยังไง แล้วถ้าหากว่าความรู้ในอินเทอร์เน็ตมีหลายแหล่งมีเยอะแยะ จะรู้ได้อย่างไรว่าที่ไหนเป็นที่ที่ถูกต้องที่สุด
เอาละครับจบคู่แรกไปแล้วนะก็เป็นการยิงคำถามชุดสุดท้ายแต่ไม่สามารถที่จะตอบได้แล้วนะฝ่ายนำเสนอเพราะว่าครบคนละสองรอบแล้วนะครับ ครับสำหรับคู่แรกก็จะเป็นคัดเลือกเลยนะว่า ใครจะผ่านไม่ผ่านนะครับ